เคอรี่ห้ามเธอตายนะ
และผู้นี้จะนำหายนะมาสู่เหล่าไรเดอร์
นี่พวกมันเป็นมาสค์ไรเดอร์กันหมดเลย
ยกระดับความมันในมหาศึกไรเดอร์
ศัตรูของแพ็คแมนที่เห็นอยู่ในเกมนี้เรียกว่าโกสต์ครับ มีแต่โกสต์เท่านั้นที่ปราบแพ็คแมนได้
นึกไม่ถึงว่าเจ้าเด็กนักเรียนในตอนนั้น จะกลายมาเป็นมาสค์ไรเดอร์ไปได้
อดีตของโฮโจเอมุจะถูกเปิดโปง เมื่อมนุษยชาติมีภัย พวกเขา จึงรวมพลังกันแล้วลุกขึ้นสู้ รวมพล 5 มาสค์ไรเดอร์ปะทะ ดร.แพ็คแมน 20 เมษายนในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการ